พระสามองค์คู่บ้าน ตระหง่านเกาะขาม หาดงามทรายขาว ข้าวแกงไก่ทอด รีสอร์ทเรียงราย เพราะที่นี่คือเทพา
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเทพา
สถานีรถไฟเทพา เป็นสถานีรถไฟแห่งหนึ่งในอำเภอเทพา ซึ่งเป็นขนส่งสาธารณะสายหลักในบริเวณอำเภอเทพา และอำเภอใกล้เคียงอย่างเช่นอำเภอสะบ้าย้อย โดยบริเวณรอบๆ จะมีพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายของ โดยอาหารที่เป็นอาหารขึ้นชื่อได้แก่ข้าวแกงไก่ทอดเทพา หากมาลงรถไฟที่สถานีรถไฟเทพา ก็อย่าลืมมาชิมข้าวแกงไก่ทอดกันได้นะคะ ต่อมาเรามาต่อที่วัดเทพาไพโรจน์หรือวัดหลวงพ่อพระสามองค์ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเทพา เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของอำเภอเทพา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระสามองค์ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเทพา เราเข้าไปกราบไหว้พระด้านในกันเลยค่ะ
โดยด้านในจะมีพระพุทธรูปทั้งหมด สาม องค์ด้วยกันได้แก่ พระเกศร พระจังหัน และพระแก่นจันทร์ และยังมีพระพุทธรูปอื่น ๆ ให้กราบไหว้กันอีกด้วยค่ะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนั่นก็คือสกายวอล์คควนเจดีย์ค่ะ
สกายวอล์คควนเจดีย์หรือทะเลหมอกควนเจดีย์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ในอำเภอเทพา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ให้ผู้คนได้มากราบไหว้พระธาตุพระพุทธรูปและชมหมอกในยามเช้า ซึ่งเวลาที่ควรมาก็คือช่วงเวลา หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทะเลหมอกควนเจดีย์ค่ะ ด้านบนก็จะมีเจดีย์ให้กราบไหว้แถมยังมีร้านกาแฟให้นั่งชิลอีกด้วยค่ะ ไปชมวิวกันเลยค่ะ
แถมด้านบนยังมีร้านกาแฟให้นั่งชิลนั่งดื่มกาแฟกันอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาในอำเภอเทพาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเทพากันได้นะคะ